สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวนะครับรถครอบครัวนะครับรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง นะครับนั่นก็คือตัว Ford Everest นะครับ Everest เนี่ยมีจำหน่ายหลายรุ่นนะครับ มีจำหน่ายทั้งขับ 2 และขับ4เนาะวันนี้นะครับจะมาในตัวขับ2นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาในรุ่นตัว Sport Package นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับตัว Everest เนี่ยสปอร์ตเนี่ยนะครับแต่ก่อนมันมีสปอร์ตธรรมดาที่เป็นตัว standard ไม่มีตัวช่วยการขับขี่ ในปี 2025 นี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือตัวมีแพ็กเกจนะครับแล้วก็ตัวที่เขาเอาตัวแพ็กเกจไปแต่งนะครับลูกค้าจะสามารถสั่งเพิ่มก็ได้นะไอ้ Adventure Package นะครับก็จนกว่าของจะหมดเนาะ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นตัว Special Edition ที่เอาตัว แพ็กเกจเนี่ยนะครับไป wrap หลังคานะครับเปลี่ยนล้อติดอะคริลิกนะครับอ่ะแต่วันนี้นะครับจะมาในตัว Sport Package นะครับตัวธรรมดาเนาะ แต่ว่ารูปแบบการตกแต่งก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละครับนะฮะวันนี้มีการ wrap นะครับแล้วก็สีที่ wrap นะครับก็จะเป็นสีเขียวมัทฉะนะครับก็ต้อง โทนเขียวที่ได้รับความนิยมนะครับมากที่สุดเนาะในสายรถ SUV นะครับของเรานะครับตัว Everest นะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นก็ สามารถ สแกน QR มาได้นะครับหรือเอาเบอร์ก๊อฟนะครับ add ไลน์มาถ้าเอาเบอร์ก๊อฟ search เนี่ยมันจะเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับหรือสะดวกโทรได้เลยยินดีให้บริการนะครับ นี้เดี๋ยวไปเร็วนิดนึงเนาะนะครับ รถที่เรามารีวิวนะครับ New Ford Everest Sport Package B นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเกียร์ออโต้ Ford ก็สามารถเล่นเป็น manual หรือ Semi Auto ได้ก็คือเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยคนขับนั่นเองนะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับราคาจะจำหน่าย 1,585,000 บาทสำหรับสีปกตินะครับถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ยอย่างคันนี้จริงๆเป็นสีขาวนะครับก็บวกเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมต้องบอกก่อนนะครับตอนเราเอามา wrap เนี่ยนะครับถ้าอย่างโทนสีอย่างเงี้ย ไม่ว่าคุณลูกค้าซื้อรถสีอะไรนะครับตอน wrap สีที่มันไม่ได้อยู่ในสี base พื้นฐานเนี่ยต้องแจ้งนะครับถ้าไม่แจ้งขนส่งเท่ากับว่าเนี่ยอันนี้มันจะผิดเนาะแต่ถ้าเกิดเรา อย่างรถสีเทาใช่ปะ เรา wrap เทาเราก็ซื้อรถสีเทาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยครับก็สีอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบแหละนะครับ เพราะยังไงต้องแจ้งอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเขียวมัทฉะนะครับ นี่ เขียวก็เอาจริงๆนะครับจะบอกว่าเขียวมีหลายโทนใช่ไหมเทาเนี่ยมีโทนเยอะสุดนะครับแต่ว่าทุกสีครับโทนมันเยอะหมดแหละ นะครับก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับเขียวที่เป็นเขียวอะโวคาโดนะครับเขียวกากีเขียวทหารเนี่ยครับเขียวมัทฉะนะครับชอบสีไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็ เป็นเขียวมัทฉะนะครับนี่นะ มาในตัวชุดแต่งนะครับก็จะเป็น ชุดแต่ง Victor นะครับชุดแต่ง Victor แล้วก็ คันนี้เพิ่มม้าทองเข้าไปนะครับม้าเนี่ยนะครับมีสีให้เลือกมีไซส์ให้เลือกนะอันนี้ เป็นม้าตัวเล็กนะครับ จะเอาม้าตัวใหญ่ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับแล้วก็คันนี้นะครับติดสติกเกอร์โดยปกติเราจะเห็นแถบเดียวเนาะก็จะเป็น ฝั่งซ้ายนะครับหรือฝั่งคนขับนะครับแต่คันนี้ติดทั้งสองฝั่งเลยนะฮะเนี่ย เราชอบแบบไหนเราก็ออกแบบในสิ่งที่เราชอบนะครับอย่างบางคนเนี่ยทำ3สีเลยเนาะแดงน้ำเงินเหลืองอะไรก็ได้นะครับก็ชอบแบบไหนก็แจ้งนะครับไฟ LED บนกระจังนะครับก็มีขาวกับส้มเนาะคันนี้เลือกขาวแล้วก็ไฟตรงข้างกระจังเนี่ยครับ เดิมมันจะเป็นสีขาวนะครับคันนี้ลูกค้าก็ request ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงาเข้าไปนะครับให้ดวงไฟดูคมดูเข้มรับกับตัวกระจังหน้านะครับมันจะดูแบบ ดูจิกนะดูคมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวรถนะครับที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นอัตโนมัตินะฮะไฟหน้า เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED แบบนี้ที่เขาเปิดอยู่นะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับตัว Auto High Beam นั่นเอง ไฟตัดหมอกครับเป็น LED ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็นี่ นะครับ ชุดแต่ง Victor นะครับตัวสเกิร์ตด้านหน้าก็ คันนี้ก็ทำเป็น two-tone นะครับคำว่า two-tone เนี่ยมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดดำนะครับถ้าคุณจะตัดดำเงาดำด้านก็ได้นะครับหรือบางท่านอาจจะต้องการความดุจะทำเป็นดำเงาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับชอบเนาะ แล้วก็ มีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ รถคันนี้มีกล้อง360องศานะตำแหน่งกล้องอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับของเราตรวจจับยันคนนะมีระบบรักษาเลนนะครับตั้งให้พวงมาลัยสั่นหรือตั้งให้ดึงกลับก็ได้นะครับหรือจะให้สั่นก่อนแล้วค่อยดึงกลับก็ได้นะครับ มีควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นั่นเอง นะ เตือนการหลับในรถคันนี้ก็มี นะ กระเถิบมาครับที่ด้านข้าง คิ้วล้อนะครับคิ้วล้อก็จะมี2แบบแบบแนบกับแบบโป่งนะคันนี้ใส่แบบโป่งนะครับเป็นสีดำเงาสีแล้วก็เลือกได้นะครับจะเอาดำเงาดำด้านนะขึ้นอยู่กับเราชอบ ระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับเบรกมือไฟฟ้าคันนี้เปลี่ยนล้อ20นะครับก็ สีดำเงานะครับยางคันนี้ใส่เป็น RT นะครับใส่เป็น RT ก็275 55 R20 นะครับอันนี้ก็แค่แต่งนะครับตรงซุ้มนิดนึงนะครับ ก็แม็กนะครับเลือกให้ดีนะอย่างคันนี้ตอนมันเลือก offset แม็กได้นะครับใส่ยางได้เนี่ยมันก็เนี่ยพอดีเห็นปะ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ เราชอบเนาะ แก้มข้างนะครับก็เป็นดำเงาอยู่แล้ว ตัวครอบกระจกก็จะเป็นดำเงานะครับสำหรับตัวสปอร์ตมีไฟเลี้ยวนะครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถตอนเราปลดล็อกหรือเราเปิดประตูเพิ่ม ทัศนวิสัยก่อนเราก้าวขึ้นรถเราจะได้ไม่เหยียบสิ่งสกปรกขึ้นไปด้านข้างมี blind spot ครับเตือนจุดอับจุดบอดนะแล้วคันนี้ก็ wrap หลังคาดำ นะครับอันนี้ wrap หลังคานะครับไม่ได้ wrap ครึ่งเนาะ นะครับถ้า wrap ครึ่งคันมันก็จะเป็นพาดเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้ wrap หลังคาดำ นี่เป็นอย่างนี้หลังคา ดำเงานะครับ แล้วก็ราวหลังคาเป็นสีดำอยู่แล้วสำหรับตัวสปอร์ต คันนี้ใส่กันสาดแต่งนะครับจะเอาแท้เอาแต่งแจ้งได้ ฟิล์มนะครับเป็นเซรามิกก็เลือกความเข้มได้ เบ้ารองมือคันนี้ก็ใส่เป็นดำเงานะครับเพื่อให้รับกับมือเปิดที่เป็นตัวสีดำเงามีระบบ smart key ครับทัชล็อกรถกับมือปลดล็อกรถได้ บันไดนะครับเป็นบันไดดำเดี๋ยวผมถอยหลังให้ดูก่อน นะ นี่ ช่วงล่างด้านหลังเป็นหวัดลิงก์นะครับเอเวอเรสต์เราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับแล้วก็จะมีตัวเติม AdBlue นะครับสารบำบัดไอเสียเนาะนี่ แล้วก็คันนี้ใส่สปอยเลอร์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสปอยเลอร์แต่งนะของ Victor นะครับนี่ ด้านหลังนะครับ จะมีไฟเบรกดวงที่3มีน้ำล้างกระจกมีปัดกระจกมีไล่ฝ้านะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้า ไฟท้ายก็จะเป็น LED Signature นะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่คาดท้ายนะครับที่เขาเรียกคาดท้ายคาเยนเข้าไปนะครับเป็นเส้นอย่างนี้นะครับเราก็ใส่ตัว หนังสือนะครับเนี่ยคาดตัวหนังสือนะครับเป็นแบบมีไฟนะตัวนี้ก็จะได้เรื่องของในการต่อนะครับเราก็จะต่อเป็น ไฟเบรกเอาไว้นะครับไฟเบรกเอาไว้ เดี๋ยวนี้ตัวรุ่นใหม่ไม่มีไฟถอยแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมีเราไม่ต่อก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมบอกก่อนนะผิดกฎหมายแบบ มากๆเลยนะครับใครที่เอาไฟที่เป็น2 step อะ ไปต่อเป็นไฟหรี่ครับไฟสีขาวอะโดนจับกระจุยกระจายเลยนะตอนนี้นะครับเขาเอาจริงแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่เราต่อเป็นไฟเบรกนะครับ อ่ะ ฝา ฝาท้ายเมื่อกี้บอกนะเป็นไฟฟ้านะครับอ่ะด้านหลังก็จะมี ไฟตัดหมอกหลัง นะครับเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกเนาะแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับของ Victor นะครับก็ทำเป็น two-tone นะท่อ Victor มีให้เลือก 2 แบบคือท่อสี่เหลี่ยมนะครับกับท่อที่เป็นเลข 8 แบบนี้นะฮะอันนี้เลือกเป็นเลข 8 แล้วท่อเนี่ยเดิมพื้นฐานจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับหรือบางใครบางคน ต้องการทำเป็นสีดำก็แจ้งได้ ช่วงนี้ลิ้นรัวเลย <laughs> ตีหนึ่งตีสองนะยังนั่งรีวิวอยู่เลยนะครับแล้วคันนี้ก็ใส่ท่อนะครับที่เป็น HKS เข้าไปนะครับตัวนี้ก็เสียงก็จะทุ้มนะครับแล้วก็เพิ่ม เรื่องของ แรงม้าเข้าไปนะครับนี่ ช่วงนี้รีวิวดึกอย่างเดียวเลยนะ ก็อาจจะมี ผิดเพี้ยนกันบ้างก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับ มีแอร์หลังด้านหลังเนี่ยรถคันนี้นะครับแอร์จะเป็น3ตอนนะก็คือด้านหลังปรับพัดลมหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้าซ้ายขวาเป็น dual zone เนาะนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับจอเรือนไมล์8นิ้ว นะครับแล้วก็จอกลางเป็น12นิ้วนะ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะ ต่อ Ford Pass ได้สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ แล้วก็โทรฉุกเฉินเมื่อตอนเราเกิดอุบัติเหตุ นะมีโหมดการขับขี่4โหมดนะครับโหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่น นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ Auto Start Stop นะครับเพราะว่าของเรารถเราอยู่ในเกณฑ์ที่เป็น Euro 5แล้วนะครับ ก็ยังไงนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าก๊อฟจะมีรถหล่อๆรุ่นไหน คันไหนรุ่นไหนแบบไหนมารีวิวให้ชมกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ